โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกับเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้วก็กับเกม Roblox กันยังแบบมีชื่อว่า Security Breach TPRR Final Fantasy RP นั่นเองนะครับผม ก็เมื่อวานวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผม แมปนี้นะครับผมได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งบอกมาว่าพี่ครับ พี่ช่วยพี่มันอัปเดตใหม่แล้วนะ อัปเดตยังไงรู้ไหมครับนี่ครับจำได้ไหมครับเมื่อ part ที่แล้วที่ผมเล่นนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับผมไอ้คำว่า animatronic อยู่บนนี้นะครับ human อยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคำว่าอะไร character original อันนี้อะไร server อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าซึ่งวันนี้นะครับผมวันนี้เมื่อวานเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมเล่นเป็นเกรกอรี่ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาเล่นเป็น Roxanne Wolf นะครับผม ซึ่ง animatronic ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเสียตังค์นะครับความหมายคือ
Warning, tampering with Fazbear automated staff will result in suspension of your membership.
เสียตังค์คือว่าไม่ได้แบบเสียตังค์แบบ Robux นะครับ อันนี้แค่ซื้อตัวนะครับ ผมตอนนี้ครับเนี่ยเอ้ยโมเดลได้อยู่นะครับล็อกซี่นะได้อยู่เนาะ ได้อยู่นะครับเดี๋ยวนะ เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมได้เล่นเป็นเมื่อวานนะครับผมได้เล่นเป็นเกรกอรี่นะครับผมที่มาที่ว่าสำรวจด่าน สำรวจ daycare ไปแล้วนะครับ เมื่อ part ที่แล้วจำได้ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาเป็น Roxanne Wolf นะครับผมสำรวจดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ Raceway นะครับ Raceway นะ Mascot Antagonist Antagonist ครับ อันนี้เราก็สามารถเป็น Roxanne Wolf ได้นะครับ นอกวิลเลียนออฟตันนะผม เรา มีการนะครับ ซึ่งตอนเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมเราไปสำรวจ เมื่อกี้เราไปสำรวจนั้นมาใช่ไหมครับผมนั่นคือ Sunless Daycare นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับผมเล่นเป็นเกรกอรี่นะครับที่ว่าไปสำรวจนี้มาแล้วนะครับ
Warning, tampering with Fazbear automated staff will result in suspension of your membership.
ซึ่ง โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสำรวจอ๋อมีสถานที่ให้สำรวจเยอะแยะเลยครับ ก็จะมีเวทีนะครับผมอันนี้เป็นทิศเหนือ
This is your final warning.
อันนี้เป็นทิศ ใต้นะครับ ซึ่งผมจะไปไหนก่อนดีครับ ตอนอันดับแรกครับผมขออนุญาตสำรวจตรงแถวๆนี้ก่อนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ๋อตรงนี้อ๋อตรงนี้นี่ไงครับ ที่ว่าเราออกมายังตรงนี้นะครับ ซึ่ง จำไม่ผิดนะ เราสามารถเล่นได้ใช่ไหม จะไม่ผิดนะ อยู่ไหมเฮ้ย ประมาณนี้นะครับก็ไป เดี๋ยวเราจะไป สำรวจก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อ part ที่แล้วนะครับ ผมได้สำรวจ daycare ไปแล้วนะครับ เมื่อ part ที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สำรวจตรงแถวล็อบบี้ก่อนนะครับ ตรงล็อบบี้มีประมาณนี้นะครับ ผมประตูเข้าไม่ได้นะครับ โอเคจะไปตรงไหนดี อ๋อมีตรงเวทีด้วยครับ เราจะไปสำรวจตรงนี้นะครับ นั่นก็คือตรงแถวเวทีนะครับ ที่ พี่หมีของเรานะผมไปเล่นดนตรีแถวนั้นนะครับ มีคนอยู่แถวนั้นด้วย อ๋อมีเสียงเพลง เหรอ อะไร ใช่ไหมอ่ะมีเสียงเพลงไหมไม่มีหรอ อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ๊ะมีโต๊ะอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อมีลำโพงมีอะไรด้วยนะครับผมสำหรับ DJ Man แน่ๆเลยนะครับอ๋อ มอนตี้เกเตอร์กอฟนะครับ อ๋ออยู่ตรงนั้นนี่เองครับเดี๋ยวเราจะไปดูสิครับว่า มอนตี้เกเตอร์เนี่ยเราสามารถเข้าได้ไหมนะดูสิครับ อ้าวอ้าวปิดซะงั้น ดูสิมอนตี้เกเตอร์กอฟนะครับผมอ้าวเข้าไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ อ้าว อ้าวแน่นอนนะครับเข้าไม่ได้สิครับงานนี้ เข้าไม่ได้ครับ มีเสียงเพลงป่ะเนี่ย ไม่มีเสียงเพลงนะครับอุ๊พิซซ่านะครับ map ก็ได้นะ map ก็ทำออกมาได้เหมือนอยู่นะครับ นี่อะไรอะ Roxy Raceway อ๋อ Roxy Raceway ครับที่ว่าเราเป็นเกที่ว่าเราเป็นที่ว่าเราต้องไปขโมยลูกตาของล็อกแซนมานะครับซึ่งมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ไงครับมาอัปเดตแบบใหม่นะครับ เห็นไหมว่าเราสามารถอยู่ในร่างแบบที่ว่าหลังจากที่ว่าเกกอรี่ได้ชนขับรถชนเราไปแล้วนะครับ เอารถแข่งที่ขับเนี่ยมาชนเราจนเราเป็นแบบนี้เนาะ เพื่อที่จะว่าเอาลูกตาไปซ่อมให้เฟรดดี้นั่นเองนะครับ เฮ้ยเราเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันสามารถเข้าได้เปล่านะครับ ไปดูซิ นะครับ อันนี้เอ้ยเดี๋ยวโหเดี๋ยวพัดเดี๋ยวนี้ผมจะเดี๋ยวนี้ผมจะมาเดี๋ยว Roxy Raceway ผมจะมา สำรวจหรือมาเดี๋ยวผมจะมาสำรวจ ใน part ที่3นะครับ โอเคจังหวะนี้ผมจะสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ตอนที่ผมลงมาเนี่ยอันนี้ทิศเหนือใช่ไหม ขึ้นลิฟต์ก่อนนะครับ อ๋อนี่ก็เป็นทิศใต้นั่นเองนะครับอยู่ด้านบนนี่เองนะครับแล้วมีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย ฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแบบเอ๊ะที่เลยเคยเล่นไปเมื่อวานหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย คุ้นๆนะสถานที่คุ้นๆนะครับ
This is your final
อ๋อมีห้องแต่งตัวด้วยนะครับผมเป็นห้องแต่งตัวสำหรับพวก animatronic นั่นเองนะครับแล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะจริงๆมันต้องอยู่ตรงทางแถวทางเข้าห้างหรือทางล็อบบี้ไม่ใช่เหรอ ดูจากรูปแล้วนะครับน่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นห้องของ Glamrock Freddy นั่นเองนะครับล็อกนี่เรามีล็อกด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องเรานั่นเองนะครับผม ล็อกแซนวูฟนั่นเองนะครับดูมีรูปเรานะครับ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อ๋อน่าอันนี้น่าจะเป็นห้องของมอนตี้นั่นเองนะครับผม น่าจะเป็นห้องมอนตี้นั่นเองนะครับมอนตี้เกเตอร์นะครับ นี่น่าจะเป็นห้องชิกะนั่นเองนะครับแหมมีพิซซ่าติดเต็มเลยนะครับ อ๋อนี่เองนี่ไงครับเดี๋ยว ทางเข้าอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่นี่เองนะครับอ๋อมีอ๋อในห้องมีพิซซ่าด้วยครับเดี๋ยวโอ้นี่มีนี่ครับผมมี นี่ครับผมคุณผู้ชมครับมีรูปชิกะกับเราด้วยนะครับผมนั่นดูล็อกซี่นั่นเองนะครับสองนี้น่าจะมีอะไรกันนะครับซึ่ง เหมาะครับดู มีพิซซ่าด้วยครับชิกะน่าจะตั้งใจพิซซ่าเป็นอย่างมากนะครับ อ๋อมีงี้ด้วยครับผม ดีไหม หนังก็ทำมาได้ดีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น กาพีนะครับแล้วนี่อะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นโรงหนังละมั้งนะ theater นะครับโรงหนังเล็กแค่นี้เองเหรอ นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเนี่ย ฮะตรง เฮ้ย แล้วตรงนั้นอะไรอ่ะครับบอนนี่อ่ะ บอนนี่นะครับ แกมล็อกบอนนี่นะครับ ไม่รู้ อ๋อมีนี่นะครับ เฮ้ย ใครเป็นคนสร้างเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนสร้างนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะใครเป็นคนสร้างนะครับ มีน้องคนหนึงบอกมาว่าคนที่สามารถสร้างไอ้แบบนี้ได้แล้วต้องเป็นเฉพาะเจ้าของเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น นั่นเองนะครับ เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมที่มันจะสามารถสร้างแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับอันนี้ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงแถวทางทิศใต้นะครับของนั้นเนาะที่ว่าป้ายมันบอกนะครับ ก็จะเป็นด้านบนสุดเลยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเคครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นแมปประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ แน่นอนครับก็มีประมาณนี้นะครับผมตรงนั้นก็เป็น เป็นเวทีนั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้ผมก็โอเคครับใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ผมก็โอเคขอบคุณที่ผมก็โอเคครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ